สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับทางช่องดูดวงนะครับผมหมอณัฐนะครับวันนี้ก็วิเคราะห์กันนะฮะ ชาวราศีพิจิกนะฮะ ในเรื่องของความรักนะฮะช่วงเดือนกันยายนนะครับของท่าน ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่เนี่ยก็แน่นอนนะฮะมีปัญหาในเรื่องของระบบเสียงนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราหาสาเหตุกันต่อนะครับไม่อยากให้เกิดนะครับในเรื่องของเสียงจริงๆนะฮะภาพเนี่ยโอเคละตอนนี้เหลือเสียงเหลือแต่แค่เสียงนะฮะตอนนี้นะฮะผมทำมาก็ร่วมปีกว่าปีครึ่งนะครับแล้วก็ หมดกับโทรศัพท์หลายเครื่องนะฮะ นะครับผมอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงกันยายนนะครับตำแหน่งของดวงดาวตรงกับวันที่1นะครับตรงกับวันที่1ช่วงนี้นะครับ ย้อนไปก่อนนะฮะย้อนไปช่วงนั้นดาวศุกร์เล็งมานะก็กับชาวราศีพิจิกนะฮะช่วงนั้นนะน่าจะมีเรื่องเกณฑ์ความรักนะฮะเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องกับในชีวิตตัวท่านแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในช่วงนั้น1ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ดาวอังคารก็อยู่ในภพอรินะฮะอริในที่นี้จะเป็นเรื่องของการดำรงอยู่งานการ เป็นอยู่นะฮะของตัวท่าน นะครับแล้วก็อุปสรรคเป็นเรื่องอุปสรรคด้วยนะฮะในเรื่องความรักไม่ค่อยราบรื่นกันอะไรในช่วงระยะนี้แล้วก็ ดาวศุกร์ก็อยู่ในภพมรณะช่วงระยะนี้ด้วยนะฮะให้กับชาวราศีพิจิกของตัวท่านส่วนใหญ่แล้วนะครับชาวราศีพิจิกเป็นราศีเดียวที่ไม่ได้เหมือน ทุกราศีนะฮะนั้นคนที่เข้ามาชอบพอคุณอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ ทำให้เขามองคุณเป็นคนเข้าใจยากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะราศีพิจิกนะราศีกีกาเกณฑ์นะฮะแล้วก็อยู่ในภพของภพคำว่ามรณะโลกอย่างนี้เป็นต้นหนึ่งแน่นอนนะฮะบางท่านเนี่ยเก่งมาก ฉันอยู่คนเดียวก็ได้นะครับสองต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นดาวคู่ครองต่างแดนหรือใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกันนะฮะชาวราศีพิจิกช่วงระยะนี้ดาวอังคารลงอริก็ชื่อเรียกว่าฟันฝ่าอุปสรรคปัญหางานเงินของตัวท่านอยู่นะครับแต่เรื่องดาวศุกร์ผมบอกเลยว่า เกิดการเว้นระยะนะฮะภพมรณะของเราในความหมายแล้วบางท่านหนักหนาสากันอะไรยังไงนะฮะ <coughs> โทษทีนะครับ <coughs> แต่ในความหมายนี้ก็เป็นเรื่องอยู่ในภพการเงินหรือเรียกว่ารายได้นะฮะบางท่านมีเกณฑ์ในเรื่องหุ้นส่วนจะมีเกณฑ์เรื่องหุ้นส่วนชีวิตก็ได้เข้ามานะครับช่วงระยะนี้แล้วก็ดาวศุกร์ก็จะเป็นภพ ราภะท่านอยู่นะครับ อยู่ในราบ้านเมถุนก็มาอยู่ในภพราภะท่านช่วงนี้นะครับ หลังจากนั้นถ้าท่านบาดหมางหรืออะไรไม่เข้าใจกันนะฮะนี่ ชาวราศีพิจิกเนี่ย ถ้าไม่ผิดนะฮะเขาไม่ยอมนะฮะ ชาวราศีพิจิกเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอังคารนะฮะแข็งด้วยนะตอนนี้นะครับช่วงนี้เรียกว่ามีความกระตือรือร้นนะฮะดิ้นรนในการทำมาหากินอยู่ช่วงนี้ หลังจากนั้นนะฮะ วันที่2กันยายนนะครับดาวศุกร์ย้ายแล้วนะครับดาวศุกร์ย้ายนะครับ ย้ายก็อยู่ในภพสุภะนะฮะสุภะ1ต่างแดน ความรู้สึกกับคนที่อยู่ต่างแดนนะครับ1 2หรือต้องมีเกณฑ์ เหินห่างเนี่ย นะครับ3แล้วก็ ดาวศุกร์เนี่ยภพตำแหน่งนี้ก็หมายถึงคนที่ อายุมากเข้ามาด้วยเหมือนกันนะฮะนี่ความหมายนะครับ ไปไงซะตัวบทบาทเนี่ยนะครับ ชาวราศีพิจิกนะฮะตกอริแล้วดาวศุกร์ทำมุมกันอย่างนี้นะฮะ บางท่านเนี่ย ไม่มั่นใจ นะฮะ กับในเรื่องดาวคู่ครองเรานะครับมันคือยังไม่มั่นใจเต็มที่นะฮะตรงนี้ ชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวอังคารเขาเป็นคนชัดเจนมาก คือเรียกว่า เด็ดขาดในความหมายนั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาชอบนะฮะชาวราศีพิจิกนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ จะยึกยักนะ <laughs> อย่ายึกยักชัดเจนเลยนะเขาเป็นคนชอบชัดเจนไม่ชอบแบบว่าเอ๊ะชอบฉันหรือไม่ชอบอะไรกันแน่นะครับอันนี้แหละชาวราศีพิจิกไม่ใช่แนวอย่างนั้นนะครับนี่การเอาใจชาวราศีพิจิกนะครับตรงนี้ก่อนอ่ะดาวศุกร์ย้ายมาวันที่2นะครับ แล้ววันที่10นะฮะดาวราหูโคจรมาด้วยนะครับ ดาวราหูอยู่บ้านดาวพุธหมายถึงด้านพูดคุยกันนะครับผม บางท่านได้รู้จักนะหรือพูดคุยกันมานะครับแล้ว ดาวราหูก็ย้ายอยู่บ้านดาวศุกร์นะครับแล้ว อาจจะสืบเนื่องมาจากอิทธิพลดาวพุธด้วยการติดต่อกันนะฮะหลายๆท่านเนี่ย ได้รู้จัก คำว่ามรณะนี่เดี๋ยวตีอธิบายก่อนว่าหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่กันแบบว่าห่างกันหรือได้รู้จักกันเดี๋ยวสมัยนี้โลกโซเชียลกันเยอะแล้วนะฮะอิทธิพลดาวพุธของเราตอนนี้ดาวราหูก็มาเล็งให้กับเราด้วยช่วงนี้นะครับกินเวลานะครับปีครึ่งนะครับช่วงนี้แน่นอนนะฮะชาวราศีพิจิกนะครับคงจะไม่พ้นดาวราหูนะฮะดาว ลุ่มหลงนะครับบางท่านเจอคนถูกใจอะไรยังไงนะฮะหรือคนที่เข้ามาช่วงระยะนี้จู่โจมเลยประมาณแบบดาวราหูเลยนะฮะตรงนี้ของตัวท่านแต่ดาวราหูก็หมายถึงดาวบาปเคราะห์นะครับนั้นท่านต้องเช็คดีๆนะครับว่าเขาเนี่ยดาวราหูไม่ใช่ดาวนะนั่นหมายความว่าเขามีตัวตนที่เรียกว่ายังไม่ได้เห็นหมดหรือเปล่านั่นแหละครับผมนะฮะชาวราศีพิจิก ประกอบกับดาวราหูนะฮะ เข้ามาเนี่ยและดาวเจ้าเรือนอังคารเป็นดาวคู่ธาตุนะฮะ นั้นเกณฑ์ที่หลายๆท่านที่แบบว่าจากที่เคยรักกันมานะฮะหรือได้ห่างกันไปหรือการ return กลับมาอะไรอย่างนี้นะครับ อิทธิพลดาวราหูเป็นดาวคู่ธาตุกันนะฮะนั้นเกณฑ์การจะเกิดกลับมาเนี่ยมีผลนะครับให้กับชาวราศีพิจิกนะครับผมตรงนี้เลย ในช่วงระยะนี้นะครับ มาดูกันต่อนะฮะของเดือนกันยามีดาวอะไรอีกนะฮะ ดาวศุกร์ยังไม่ย้ายนะครับเพราะว่ากินเวลาประมาณ1เดือน วันที่17อาทิตย์ย้ายนะครับ17 18 19พุธก็ต้องย้ายตามอาทิตย์นะครับอยู่ภพลาภะอาจจะเกี่ยวเรื่องงานการนะฮะ งานการนะสัมพันธ์กับดาวศุกร์ไหมโอเคดาวศุกร์ด้วยนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับศุกร์ ภพสุภะนะฮะ ลาภะสุภะลาภะเนี่ยมันเป็นความหมายว่า เขาดีกับเรา ช่วงเนี้ย ดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาดีกับเรามาก <laughs> ช่วงนี้ประมาณว่าเป็นห่วงเป็นใยนะให้กับชาวราศีพิจิกในเรื่องความรัก แต่พิจิกระวังตัวตลอดนะฮะเพราะว่ายังอยู่ตำแหน่งนี้นะครับยังไม่ปลอดภัยนะฮะในเรื่องความรักที่เข้ามาอะไรเป็นต้นนะครับผมตรงนี้เลยหนึ่งตำแหน่งนะฮะ และวันที่19ดาวพุธย้ายอยู่บ้านดาวศุกร์ด้วยอยู่บ้านดาวศุกร์ด้วยนะครับมาระวังในเรื่องอะไรครับสื่อสารข้อความได้ยินได้เห็นนะฮะ ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ภาพเพิ่มสื่อสารการพูดคุยนั้นอิทธิพลการพูดคุยจะมีผลนะฮะให้กับชาวราศีพิจิกเป็นความหมายของภพวินาศนะฮะแต่ว่าในเชิงของหลักคู่ครองก็จะกลายเป็นอรินะฮะในมุมนี้นะครับนั่นหมายความว่า ช่วงระยะนี้ชาวราศีพิจิก กับด้านคู่ครองหรือคนรักที่คบหากัน บางทีอาจจะมีการผิดนัดนะฮะหรือ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะฮะเพราะว่าดาวพุธสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็ อาจจะได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรยังไงนะฮะอิทธิพลดาวราหูด้วย แต่ตัวทีนะดาวพุธที่เป็นวินาศนะครับเพราะว่าสัมพันธ์กับดาวราหูเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดาวราหูที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเปิดไม่หมดบอกไม่หมดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่นะฮะช่วงนั้นแล้วก็อังคารก็เลงกับพุธอยู่ด้วยนี่ทำให้ อยากตรวจสอบค้นหาหรือเค้นความจริงอะไรก็แล้วแต่นะช่วงนี้ชาวราศีพิจิกกำลังเค้นนะฮะ ตรวจสอบอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับผมของชาวราศีพิจิกแล้วก็ พุธโคจรวันที่19นะครับกันยายนนี้ แล้วก็เดินโคจรไปเรื่อยๆหยุดในช่วงประมาณ24กันยายนนั่นหมายความว่าพุธจะต้องมีคำว่าวินาศเนี่ยมีผลนะฮะเพราะว่ายังคาอยู่เกิดการหยุดช่วงนั้นนะแล้วอังคารก็เล็งที่ผมบอกไปนะฮะหมายความว่า บางท่าน เป็นดาวพุธแอบพูดแอบหมายถึงพูดอะไรพูดโกหกอะไรหรือพูดที่แบบว่าดูดีอะไรยังไงนะฮะแล้วจับได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอีคนดาวพุธด้วยนะครับช่วงนั้นเหมือนการจับได้เหมือนกันนะครับคำพูดเราจะเป็นนำข้อมูลหรือเสียหายที่เราได้รับรู้แล้วก็เขาจะเป็นอรินะฮะเป็นศัตรูในเรื่องของสื่อสารหรือคำพูดก็ได้นั่นแหละครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็เข้าสู่วันที่29 กันยาหลังจากที่พุธเนี่ยฮะกับอังคารที่เรียงกันตอนนี้ศุกร์ก็มาตีโกนกับดาวอังคารนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ ดาวศุกร์ตรีโกณกันเหมือนกับจะเชื่อมต่อกันนะฮะแบบว่าจะโอเคอะไรกันยังไงนะฮะแต่ปัญหามันจะมีดาวพุธดวงเดียวนี่แหละครับที่เหมือนกับแบบไม่ค่อยจะลงรอยอะไรอย่างบางอย่างเหมือนข้อตกลงกฎเกณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้กับชาวราศีพิจิกนะครับผมแล้วก็ มาระวังหน่อยฮะหลายๆท่านชาวราศีพิจิกหรือ คู่ครองคนรักเข้ามาในช่วงนี้มาระวังมีปัญหานะครับเพราะว่าดาวพุธการคบหานะครับนี่ บางทีบอกอ้าว ไหนบอกว่าไม่มีเคลียร์แล้วอะไรยังไงแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือดาวพุธที่เรียกว่าบิดเบือนหรือข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จก็ได้นั่นแหละครับผมให้กับชาวราศีพิจิกนะครับแต่ชาวราศีพิจิกไม่เป็นเจ้าเรือนเกษตรอยู่นะครับเขาเป็นเจ้าเรือนเกษตรหมายความว่า ถ้าผมมองฟากหนึ่งเขาไม่ได้ผิด แต่ดาวคู่ครองเพราะมีดาวราหูบาปเคราะห์อยู่ในราศีพฤกษ์ด้วยนั่นแหละครับผมตรงนี้นะฮะและกินเวลาปีครึ่งนะฮะที่ผมจะบอกไปนั้นเหตุการณ์ความรักเนี่ย มันเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะจะดีจะอะไรจะว่ากันคลิปหน้าและก็บอกไว้ก่อนครับว่าคลิปนี้เป็นพูดถึงดาวจรเฉยๆนะฮะ ตัวผมไม่ได้เห็นดาวเดิมท่านนะฮะแล้วก็ไม่สามารถจะแบบ ตามดาวเดิมไปได้แต่เขาพูดถึงดาวจรนั่นแหละฮะให้กับชาวราศี พิจิกนะฮะภาพรวมนะครับสำหรับท่านที่กำลังคบหาหรือกำลัง กลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะคลิปหน้าอย่าลืมพลาดนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ